ลืมปิด Wi-Fi โอเค Facebook ยังไม่มาเนาะ ค้าง ขึ้นไหม โอเค สักครู่สักครู่โอเคครับ อ่ะสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับ ใน Bakery Clinic นะครับ ทุกวันจันทร์เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ เราจะมาเจอกันนะครับหนึ่งชั่วโมงเต็มหลังจากนี้นะครับ มีอะไรเราก็จะมาพูดคุยกันนะ อ่ะใครเข้ามาแล้วส่งเสียงให้พี่เอฟหน่อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตายแล้วเต็มจอเลย โอเค อ่า โอเค ใครเข้ามาแล้ว ขอหัวใจรัวๆ ส่งเสียงให้พี่เอฟนิดนึงนะครับ อ่า คุณครูอ้อมมาแล้ว สวัสดีครับ จุ๊ง อ่ะ YouTube เป็นไงบ้างครับ เสียงชัดภาพชัดไหมครับ feedback เอฟนิดนึง Facebook เสียงชัดภาพชัดไหม อ่าวันนี้เราก็จะมาคุยกันใน topic ของไข่นะครับ ไข่ที่มันขาดตลาดอยู่ตอนนี้นะครับ ว่า เราจะมีวิธีรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงนะครับ มาแล้วคุณโสภิตก็เข้ามาแล้วนะครับ ภาพชัดเสียงชัดไหมครับ คุณชายคนเล็กก็มาแล้ว โอเคนะ เดี๋ยวเพียบจะพูดไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี้ในสถานการณ์แบบนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ work from home กัน ไปถึงไหนแล้วนะครับ มีอ่าชัดมากๆคุณชายคนเล็กบอกนะครับ มีใครได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างเอามาแชร์กันได้นะครับ หรือใครที่คิดว่ามีวิธีการรับมือกับ ปัญหาที่มันกำลังเกิดขึ้นตอนนี้ยังไงบ้าง นะก็เอามาแชร์กันนะครับ หืม
อืม ชัดเลย
อ๋อ เป็นไงทุกคนคิดถึงฉากนี้ไหม <laughs> ฉากที่พี่เอฟนั่งอยู่ตรงห้องทำงานของพี่เอฟเนาะก็ หลายๆครั้งที่ผ่านมานะพี่เอฟก็ไปไลฟ์อยู่ใน ออฟฟิศนะครับวันนี้ซึ่งออฟฟิศตรงฉากนั้นน่ะนะตรง background ที่พี่เอฟนั่งไลฟ์อยู่ทุกครั้งเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็น background ที่เคยเป็นห้องทำงานเก่าของพี่เอฟ ที่เป็นครัวนี่แหละถ้าใครเคยดูคลิปสมัยมีอยู่ช่วงหนึ่งคงจะจำกันได้ที่มีตัวหนังสือ The Taste Catcher อยู่ข้างหลังเนาะเอออันนั้นแหละคือเป็นห้องทำงานเก่าพี่เอฟแล้วนี้พี่เอฟก็ขยายครัว มาอยู่อีกมาอยู่ห้องนี้เป็นห้องใหญ่ขึ้นนะครับ ทีนี้ห้องนั้นก็เลยเหลือแค่ กั้นครึ่งหนึ่งทำเป็นออฟฟิศไปนะครับเพราะว่างานเอกสารมันก็เริ่มเยอะขึ้นเนาะ สิ่งหนึ่งที่ ที่คนมักจะมองข้ามนะ คนมักจะมองข้าม ในเรื่องของ ทั้งเชฟทั้งอะไรแหละทั้งหลายแหละพี่เอฟนะเท่าที่พี่เอฟเคย เอ่อ เคยสัมผัสกับเชฟมาหลายๆคนเนาะเขาจะมองข้ามในเรื่องของงานเอกสารไปนะบางคน เรียกค่าตัวสูงๆแต่ฉันไม่เอาไอ้งานเอกสารอะไรเงี้ยคือแบบเรียกว่ามันไม่ได้ นะครับ มันก็ต้องคิด มันต้องมีความรอบรู้มีความอะไรทั้งหลายแหละคือมีการวางแผนมีการคิด cost มีการ save cost มีคือมันต้องคือจริงๆแล้วอะพี่เอฟจะประเมินเชฟจาก เขาเรียกว่าอะไรผลประกอบการเนาะว่า cost คุณอยู่ที่เท่าไหร่นะ margin อยู่ที่เท่าไหร่ยอดขายคุณเท่าไหร่เออเพราะว่าสิ่งเหล่านี้แหละที่มันทำให้คุณเรียกเงินเดือนเชฟได้แพงๆใช่ไหมอ่าสมมุติว่า เรา จ่ายเงินเดือนเชฟเนี้ยสมมุติว่าบางบางที่บางโรงแรมนะจ่ายเงินเดือนเชฟแบบหลักแสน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 สองแสนบางคนแบบ เท่าที่เชฟเคยได้ยินนะเชฟชื่อเชฟอะไรจำไม่ได้ เงินเดือนสองแสนนะแต่ว่าเขาทำยอดขายให้ กับองค์กรเงี้ยเดือนหนึ่งสิบล้านสิบห้าล้านอ่าคุ้มกันไหมเอออันเนี้ยก็ต้อง ยอมแลกใช่ป่ะ เนาะเพราะบางคนแบบ คือ จะเอากุ้งฝอยไปตกปลากระพงอะไรเงี้ยมันก็คง ไม่ใช่เรื่องนะครับ <laughs> นะ ชอบฉากนี้ คุณชายคนเล็กบอกชอบฉากนี้ <laughs> ครับผม พี่เอฟก็ชอบจริงๆ พี่เอฟก็นี่แหละพี่เอฟคือที่ทำงานของพี่เอฟแหละคือก็อยู่ตรงนี้ทั้งวันนะครับ <laughs> มันได้อารมณ์ใช่ไหม คือส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นที่ที่แบบพี่เอฟ ยืนเนี่ยยืนอยู่ทั้งวันเนี่ยบางวันแบบยืนอยู่ตรงนี้แปดชั่วโมงสิบชั่วโมงก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งยิ่งช่วงนี้ยิ่ง หนักใหญ่เลยนะครับอ่ะใครเข้ามาแล้วช่วยแชร์ให้พี่เอฟด้วยขอบคุณครับคุณชายคนเล็กแชร์ให้แล้วนะครับทีนี้ เออมันจะมีโพสต์ที่พี่เอฟโพสต์ไปให้สัปดาห์ที่แล้วนะที่เป็น ฝากร้านกันนะครับใครยังไม่ได้ฝากเข้าไปฝากกันซะนะครับแล้วก็ เอ่อฝากร้านอย่างเดียวไม่พอนะช่วยกันแชร์ด้วยนะครับจะได้ คือ ร้านคือคนที่มาฝากร้านเนี่ยจะได้ถูกแชร์ออกไปให้หลายๆคนเข้ามาเห็นเข้ามาเจอนะครับแล้วก็ช่วยกันให้ก่อให้เกิดรายได้ขึ้นนะครับอย่าลืมช่วยกันแชร์ สวัสดีครับครูส้มอ่าสวัสดีส่งความคิดถึงมาจากหัวหินอืมพี่เอฟไม่ได้ไปหัวหินเลย <laughs> นะครับครูส้มสบายดีนะ เจ้าตัวเล็กเป็นไงบ้างน่าจะโตแล้วเนาะตอนนี้ อ่าโอเคทีนี้ เราก็จะมาเข้าเรื่องของเราอย่าลืมนะ ใครที่เข้ามาแล้วแชร์ ไลฟ์นี้นะแล้วก็ไปแชร์ โพสต์ที่พี่เอฟบอกให้ฝากร้านด้วยนะครับจะได้ช่วยกันช่วยกัน กระตุ้นยอดขายให้กับคนที่มาฝากร้านนะครับหรือกรุณาเข้าไป ช้อปปิ้งกันในใต้โพสต์นั้นด้วยนะครับซึ่งพี่เอฟก็เล็งไว้แล้วมีมีหลายอย่างที่พี่เอฟอยากได้นะครับเอ่อ พี่เอฟอยากได้ขนมเปี๊ยะ <laughs> ขนมเปี๊ยะน่าทานมากเลยนะครับแล้วก็มี มี ลูกร้องจัง <laughs> หมายถึงลูกพี่เอฟใช่ไหมลูกน้องนี่วันนี้คือตรงเนี้ย คือด้วยความที่ ห้องทำงานพี่เอฟเนี่ยจะอยู่ใกล้คอกหมาเข้าไปอีกนะครับก็จะคราวนี้มันจะเสียงจะดังมากกว่ามากกว่าอยู่ตรงออฟฟิศเพราะว่า คอกหมาอยู่ข้างๆเลยติดกันเลยเราก็ทำงานไปถ้ามองไปทางนี้มันจะมีสวนแล้วก็จะเป็นคอกหมากล้องหมุนได้ไหมกล้องหมุนหมุนได้ไหม <laughs> ให้ดูให้ดูผ่านสวนแล้วก็จะมีคอกหมาเราก็จะ มองเห็นอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยอืม อ่ากล้องหมุนให้ดูนิดนึง อ่า แม้ห้องทำงานเพียบก็จะมีสวนร่มรื่นให้ ให้ชมเวลาเราทำงานเราจะได้ไม่เบื่อใช่ไหมแล้วเราก็จะโผล่หน้าไปจะมองไปสุดๆพอพ้นสวนไปอ่ะมันก็จะเป็นคอกหมาใช่ไหมครับเราก็จะ โผล่หน้าไปทักทายกับลูกน้องได้นะครับ มันก็ทำให้เรา ไม่เบื่อ มีทำคือเวลาเราทำงานนะเราได้มอง อะไรเขียวๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยอืมมันก็ทำให้เราแบบ รู้สึกชื่นใจเนาะอืม ต้นไม้นะหมายถึงต้นไม้แต่ถ้าแบบ คนข้างๆมาทำตาเขียวใส่อะไรเงี้ยมันก็คงไม่ใช่ อันนั้นจะออกแนวน่ากลัวนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องของเรากันต่อนะ อย่าลืมนะ แชร์ ไลฟ์นี้แล้วก็แชร์โพสต์ที่ พี เอฟ ให้เข้ามาฝากร้านกันด้วยนะครับ ก็มีทั้งโอ้เยอะแยะเลย มีทั้งมาฝากคอนโด ฝาก ขายแอลกอฮอล์นะครับ ฝากขายขนมนะนี่ซึ่งตอนนี้คือเรียกว่า วันนี้เข้าเวรนักรบ คอยคอยดูย้อนหลังเดี๋ยวแชร์ให้นะ ขอบคุณครับคุณจีจี้นะครับ นะเราก็ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องช่วยกันนะครับ ไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะช่วยเราเนาะ ทั้งวันนี้ คือพี่เอฟก็บอกเลยว่าตอนนี้พี่เอฟก็หยุด หยุดรับออเดอร์เอ่อยัง <laughs> ไม่ใช่หยุดหมดนะ ยังรับออเดอร์ แต่ว่าถ้าเป็นพวก ขนมที่พี่เอฟต้องใช้ไข่